อยากจะบอกเลยเจ้าว่าแก๊สหมด ก็เลยเอ่อเอามาเข้าไมโครเวฟต่อนะเจ้า เกือบได้กินแล้วเจ้า <laughs> ซุปบักเขือแล้วเจ้าไปไปย่างกันต่อนะเจ้า เข้าไมโครเวฟต่อนะเจ้า แก๊สหมดแน่ เซ็งเลยอ่ะ เนี่ย เกือบได้กินแล้วเจ้า ก็เลยมาเข้าไมโครเวฟต่อไปเอาไปย่างกันต่อนะเจ้า <laughs> จะได้กินข้าวกี่โมงก่อนวันนี้ มาได้แล้วนะเจ้ามะเขือเฮานะไปเอามาตำกันเนาะ เจ้าก็ตำเครื่องไว้ละนี่เห็นก็เป็นพริกกับกระเทียมนะเจ้าพี่ปูไข่โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้ากระเดียวนะเจ้าพี่ปูไข่ก่อนจะเอามะเขือนะเจ้าตีต้มนะเจ้าฮ้อนขนาดเลยเจ้า ได้แล้วก็ก่อยๆเจ้า นี่ตำแห้งเนอะจะแลดเข้าหูเข้าตา เจ้า ก้อยเหม็นไปเจ้าเจ้า อืม นี่เจ้าขาดบ่ได้เลยพระเอก ปลาร้านะเจ้า ผงนัวนะเจ้า น้ำปลานิดหน่อยผักเจ้าผักแป๊บปุ้มมี่นะเจ้าผักหอมดวนแล้วก็ผักชีต้นหอมเจ้า มีอะไรอย่างก็ใส่ไปเลย ก็จะเป็นซุปมะเขือแบบง่ายๆนะเจ้าแบบเนี้ยเจ้าเห็นก็แป๊บเดียวก็ได้กินนะเจ้าไม่ยากเลย นี่เสร็จแล้วเจ้าอืมน่ากินขนาดเลย ไปตักใส่ถ้วยนะเจ้า ใครอยากกินข้าวขนาดเลยเจ้าไปเดียวนี่นะ อืม นี่แล้วละเจ้าไปกินกันนะเจ้าหิวข้าวขนาดเลยโอ้ซุปมะเขือละเจ้าแล้วแล้วน่ากินก็เห็นก็ซุปมะเขือนะเจ้าแล้วก็จะมีไข่ต้มโตยแล้วก็จะมีผักกับตัวนะเจ้าผักสะระแหน่นะเจ้าเกือบได้กินแล้วเจ้าแก๊สหมดเจ้า <laughs> ก็เลยนะเจ้าเอาไปย่างในไมโครเวฟต่อนะเจ้าโอ้โหเกือบไปได้กินแล้วเจ้าใครอยากกินข้าวขนาดเลยเดียวเนี่ย ก็เลยบ่ได้เอาไปโซ่ไปพัดกับน้ำมันสักกำเจ้าก็เลยบ่ได้ใส่หมูสักกำเจ้าก็เลยกลายเป็นตำมันเจ้าตำมะเขือซุปมะเขือแบบเมืองๆนะเจ้าบ่ได้ใส่จีนบ่ได้ใส่อย่างสักอย่างเลยนะเจ้าเพราะว่าแก๊สหมดนั่นเองนะเจ้าโอ้ยน่าเอ็นดูต่อเก่าแต่ มันผูกนะเจ้า ผูกสังแก๊สให้เปิดมาเติมเพราะว่าบัดเดียวอ่ะมันมืดแล้วนะเจ้า ลำอ่ะกับมือมือกับลำนี่หนังลำไปเห็นยัง ผักกับ เหมาะ ผักไปปรุงนี่นะเจ้า ผักหอมยวน ภาษากลางเป็นห้องพักอะไรอย่างนะ บ่ฮู้จักเจือ เย็นๆน่ะผักไปปรุงนี่นะเจ้า บะจางห้องอ่ะกว่ากว่าอุพิษอ่ะ <laughs> มันจึงจะพักเจ้านี่นะ อืม ลำ อืม อืมเนาะ ลำ เขือยาว อืมหวานหวาน ที่จริงต้องตำด้วยกันก็ได้นะชอบแต่ตัวใครแบบอยากกินลวกเพราะว่า มะเขือยาวอะลูกน้อยๆจีๆจะอยากอ่อนๆจะอยากเอามาลวกอะล้ำหวานเจ้า อืมเนาะ อืม แล้ว ครับนี่กินผักของแป้งนี่นะ มีจื้นเลยอืมมีใครอยู่ อืมไข่ต้ม ขี้เลนเจ้าของน่ะต้มไข่นี่ ตูดเป่าจะได้กันไหม อืม อร่อย มาก หมาอีแม่ อืม อืม ลำ มาก กับผักหอมยวนนะลำ มันหอมหอมนะมันสดชื่นจะได้บอกบอกว่าทุก ลำชอบ ลำมาก อีกที่ตอนที่เป็นผู้ไข่ตำมะเขือนะเจ้า ปิวไข่นะเจ้าจะใส่หอมดวนกับ ต้นหอมผักชีลงไปแล้วนะเจ้าบะนำใจเจ้าเอามากับแหมเจ้าเหมาะกับยังไงจะอี้เลยเจ้า อืม เหมาะ กับผักเหมาะ ลำอืม ผักหวานเนาะหวานหวาน อืมเป็นผักหน้า หน้าหนาวเลย ผักมันจะหวานเนาะ ทุกอย่างเลย ผักหน้าฝนบะล้ำจาง อืม เหมาะ เกือบได้กินแล้วเจ้า แก๊สหมด อืม ข้าวหุงก็ บ่ได้หุง อุ่นของตะวาเจ้า ข้าวเหลืออยู่ก็เลยมาอุ่นเสียดาย หม้อหุงข้าวรุ่นน่ะดีนะเจ้า มันเป็น หม้อหุงข้าวรุ่นระบบ เอ ไอ ด้วยทำโมหม้อหุงข้าวกับมีระบบ เอ ไอ ด้วยนะเจ้า มี หุงด้วยข้าว ขาวข้าวกล้อง ตุ๋นต้มนึ่งอุ่นอีกละมีหลายขนาด ทันสมัยวิติ๊กเนาะ เฮาเป๋นผู้บริโภค รู้ต่าง สั่งเลือก เพราะว่า สินค้าผลิตภัณฑ์การตลาดมันก็จะแข่งขันกั๋น เมื่อเกิดก๋านแข่งขันขึ้น คนตี้ได้เปรียบตี้สุดก็คือผู้บริโภคเนี่ยเจ้า เฮาก็จะได้ฮับสิ่งที่ดีตี้สุดนะเจ้า เพราะเปิ้นก็จะออกกลยุทธ์ออกมาเพื่อแข่งขันกั๋น อืม เนาะ อืม อร่อย อืม แล้วมันเลย เรื่องของเขา เรื่องของเขา เดี๋ยวเจ้านี่นะคำเรื่องของเขา เจ้าก็กิ๋นชาเขียว เค้กกล้วยหอม ผลไม้ มันก็เยียะก๋านเจ้าวันค่ำ เที่ยวบ้าน ล้างห้องครัวด้วย ปะโถ เอาน้ำล้างเลยนะเจ้า สายยางฉีดน้ำล้างเลย อืม ก็ว่าบ่อยากกิ๋นข้าว มันก็กิ๋นข้าวคาบเดียวอยู่ อืม ก็บ่แก่บอด ทำความสะอาดห้องครัว เก็บขยะ หมด สะอาดอะ หน้ากากนั้นมันจะเพลินเจ้า มีใผเป๋นเหมือนปี้เฮา บ่ดีนะเจ้าเจ๊นะ อืม อืม อร่อย ลำ อืม เนาะ ซุปมะเขือเมือง เมืองก็เมืองของแต๊เลย ตำมะเขือนะ ใบเตา น้ำมัน จะใส่หมู ไปใส่สักอย่าง ลำแหมยังนะเจ้า เมือง เมืองนี่นะ มาอยู่ อืม อืม มาเลย นั่นก็ถ้วยไปเลย จะหมดทั้งหมด กิ๋นแต่สู อืม ฮะ อืม ลำ อืม ไข่อะ หมู ต้องนักนะ อืม อืม เหมาะ อืม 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 ไปปลูกค่ะ ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเฮาปะกั๋นใหม่นะเจ้า บ๊ายบาย.